เฮ็ดหน่อย มึงคือได้โกนหัววะ
กูว่ากูสิไปคัดรอดอยแล้ว
แน่ คันรอดอยอิหยังอีก มึงบ่ได้ฮอดจบม.3อยู่
เอ้า กูบ่รู้แล้วกู ย่างตามพวกอ้ายเขาไป บัดนี้ไปฮอดเขาก็บ่รับกู
เอ้าก็แม่นแล้วเขารับแต่ม.4มึงเป็นบ้าบ่
กูบ่ได้บ้า
เฮ้ย
โอ้ อิหยัง
เฮ็ดหยังกันวะ
นั่งเว้าเรื่องมันสิไปคัดรอดอติ แต่เขารับแต่ม.4
ซุมสูอยากกินพิซซ่าบ่
พิซซ่าอยู่ไสอีกบ่มีฮอดเงิน
เออบ่มีเงินก็บ่เป็นหยังซุมสูอยากกินบ่ล่ะ
ถ้าบ่เสียเงินก็อยากกินอยู่แล้ว
ซั้น มีคนมีอั่นบ่โทรศัพท์
มึงเดี๋ยวมาบ่
เอามาอยู่แล้ว
เอามาให้มัน
เออ
อ๋อ
รับรองได้กินฟรี
ดีๆเด้ มันแพงนะมึงหาเฮ็ดหล่นเด้
โอ้ยบักโลนนี่ เออแต่มึงเฮ็ดหยังมาคือโกนผมวะ
กูว่ากูสิไปคัดรอดอยแล้ว
โกนผมโกนหัวคิ้ว
มันโง่
อย่างงี้อย่างงี้แหละ
มันโง่มันบ่รู้เรื่อง
รหัสอิหยังนี่
1238
หึ
1238โอ้
1238
<laughs> บอกเลขถูกบ่
ฮัลโหลครับ ครับผมอันสั่งพิซซ่านะครับผม3กล่อง เอาหน้า ซุมสูกินนะ
กินหยังก็ได้ ได้กินฟรีกินหมด
เอาฮาวาเอียนครับ เฮ้ย ฮาวาเอียนเบิด หรือมันบ่มีเห็นบ่ครับเอาฮาวาเอียนสั่นครับ3กล่องนะครับผม อยู่ บ้านโนนติวครับ ครับ
เอามา
มึงสั่งตั้ง3กล่อง มึงสิเอาเงินไสมาจ่าย
เออ บ่ได้ใช้เงินดอก ถ้าส่งช้า30นาทีนั่นเราได้กินฟรีเด้อเว้ย
เอ้า มึงสิเฮ็ดจั่งใดให้เขาส่งช้าตั้ง30นาที เขาส่งเร็วอยู่เดะ
เออเชื่อกูนี่ตามกูมา
ไป
ไปไหม สู้
แหน่บักน้อยมึงสูงแรงเลย
ก้าวบ่ไป
อุ้ย น้อง
ยังไง
เอารถออกให้ก่อนบ่ได้บ่คนยังฟ้าวแม่
ห่วยฟ้าวหลายก็ลงมาซุกซอยกันดิ
อู้รถมันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โดยฟังแล้วเนาะบ่ฟังขี่เข้าไปติ
โอ้เร็วเร็วเร็วไอ้ฟ้าว โอ้ย ออกแห้งมาเลยนี่
มันคือสู้บ่ไปวะ
ออก
มันคือสู้บ่ไป
กูลืมใส่เกียร์ว่างขอโทษอ้ายขอโทษ
โอ้ตาย
ขอโทษขอโทษ
เร็วไอ้ฟ้าวมันตะที่ยังเหลือหน่อยๆอยู่นี่ เร็วเร็วต้องกำเบรกวะนี่
บ่ได้กำบ่ได้กำ
เร็วเร็ว โอ้ยตาย ไป โอ้ย ตาน้ำพุ่งหนีอีหลีวะ อุ้ยทันอยู่แล้วอุ้ย32 นาที
เจ้ามาสา2 นาทีได้อ้ายแสดงว่ากินฟรีแม่นบ่
เออตามกฎนั่นละ เอา
ขอบใจหลายอ้าย
หาเอ้ยถือผู้จัดการด่าได้แท้วะ ซ่าแล้วบักเล็กหน่อยสองคนเอารถไถมาจอดขวาง
ซุ่มแต่
บักจ้อยๆกับบักอ้วนนั่นแหม
โอ้
แต่มันพังอีหลีหรือมันพังอีเหล่นกูนี่อ้ายวะ โอ้ถือด่าแท้กู
จังได๋กะขอบใจหลายเดี๋ยว เที่ยวหน้าแล้วค่อยสั่งใหม่เด้อ
เออ เอ้ยถือได้อีกแล้วกู หักเงินเดือนอีกวะเนาะ
เป็นจั่งใดเรียบร้อยดีบ่
เรียบร้อยดีนี่เด้ได้มา3กล่องฟรีๆเลย
ซั้นก็แบ่งกันคนละกล่องติล่ะ
โอเคโอเค
มามา สุดยอดอีหลีว่ะแฟนมึงนี่
เอออยู่แล้ว เดี๋ยวคือแกยากเดียว
ตั๋วคนหลายอันบ่ย้านบาปบ่วะ
เออมึงกับบาปเหมือนกันนั่นล่ะ
เที่ยเดียว ไปคืนเขาบ่
เฮ้ย
สู้กันไปขึ้นดิเราไปคนละกล่อง
มามา
สั้นกะ เดี๋ยวจังรวมงานกันไหมเนาะ
โอเค
ไปอยากยาว
โชคดีเด้อหมอ มันคือบ่บอกวะ ลองเปิดของมึงวะ
อ้าวของกูได้ชิ้นเดียว
เอ้ากูได้ชิ้นเดียว
เอ้า บักเสียงเมียง
บักเซียงเมียง
โอ้ นี่แหละวะ คนสลาดก็สิได้กินหลายกว่าหมู่ ของฟรีก็แซ่บกันตัวนี่ โอ้โห